ใครเห็นก็ว่าแตก iPad Air สี่ แบตบวมขนาดนี้ยังแสดงผลปกติ เดี๋ยวช่างมาแกะเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลยดีกว่าครับ เริ่มขั้นตอนการแกะเลยนะครับ เราจะเฉือนบริเวณขอบหน้าจอนะครับ เขาจะมีตัวกาวลังไว้อยู่นะครับ แต่ตัวนี้ช่างทำการยืดกาวขึ้นมาก่อนนะครับ กาวเขาโดนตัวแบตเตอรี่ดันขึ้นมาแล้ว ตัวกาวก็จะยืดพอสมควร ตัวนี้คือแบตเตอรี่บวมทั้งสองก้อนเลย ด้านหลังเป็นรอยแบบนี้ แต่ว่าจอยังแสดงภาพปกติอยู่นะ เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ครับ แล้วก็มีอาการเพิ่มเติมที่ช่างเจอก็คือตัว body เขาจะมีความแอ่นนิดนึงนะ ตอนนี้ช่างก็จะดัดไปให้ลูกค้าด้วย แกะตัวหน้าจอออกก่อน เราก็ได้ตัวหน้าจอออกมาแล้วนะ ตัวจอก็ยังสภาพตรงเหมือนเดิมนะครับ เราจะทำการคั่นตัวแบตก่อน จะทำการเก็บรายละเอียดกาวรอบๆ body อันนี้คือดัด body เรียบร้อยแล้วนะ คือโชคดีมากที่ไม่โดนความชื้นนะครับ เพราะว่าถ้ามีความชื้นเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวจอมีปัญหา แล้วก็ตัวเครื่องมีปัญหาได้เลยนะครับ เราก็ได้แบตเตอรี่ก้อนใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวทำการประกอบกันเลยครับผม อันดับแรกคือใส่ตัวแบตลงไปเลยนะครับ ก็วางตัวแบตเตอรี่ให้ลงล็อกของตัวเครื่องนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวหน้าจอนะครับ ประกอบตัวจอใส่กับตัวเครื่องได้เลย นี่ครับ ตัว body ก็กลับมาตรงตัวจอประกบแนบสนิทกับตัว body แล้วนะ เปิดติดขึ้นโลโก้ Apple ครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาดูในกระแสชาร์จดีกว่า อันนี้คือกระแสชาร์จของตัว iPad ตัวนี้ พี ดี ชาร์จทำงานปกติจะตัดไฟอยู่ที่ สิบห้า โวลต์นะ ตอนนี้ก็ลงกาวส่งงานลูกค้าได้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเครื่องของท่านมีปัญหาสามารถแวะมาได้เลยที่ All in Service Mac ขอบคุณครับ